นี่ ก็นำไปปลูกได้เลยนะครับง่ายเนาะ เราสามารถขยายพันธุ์ได้ถึง3กิ่งนะเพื่อนนะเจาะเพื่อระบายน้ำนะครับไม่ให้น้ำมันขังถ้าน้ำขังอาจจะ เสียบลงไป รดน้ำเพื่อให้ขุยมะพร้าวเข้าไปกอดกับบริเวณสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับ วันนี้ก็มาเจอกับสาระความรู้ดีในเรื่องของการเกษตรกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาเจอในเรื่องของวิธีการ ขยายพันธุ์ แบบง่ายๆสังเกตดูจะมีรากกันนะ อันนี้ขยายพันธุ์ได้3วันเองดู รากติดเต็มแล้วนะครับ ใบโหระพา เนาะสำหรับใครที่อยากจะขยายพันธุ์อันนี้ไปกินก๋วยเตี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวไปกินอาหารตามสั่งอะไรเงี้ย เก็บมาสักยอดหนึ่งก็ได้นะเก็บมาสักกิ่งหนึ่งนะครับนำมาขยายพันธุ์เนาะมาวันนี้จะทำวิธีการขยายพันธุ์ให้ดูนะครับไปดูกันและวิธีการขยายพันธุ์นะครับทำไว้หลากหลายวิธีมาก เดี๋ยวมารอดูกันนะครับอย่างนั้นก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกันไว้นะ และเป็นวิธีการชำนะครับ จะเป็นวิธีการชำแบบควบแน่นเนาะแต่ก่อนปิดฝาไว้นะแต่ตอนนี้เปิดฝาออกมาแล้วนะครับ น้องก็มีรากเรียบร้อยแล้วนะเห็นไหม ติดรากเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เป็น กิ่งผักขะแยงดู รากออกแล้วเห็นไหม มีรากแล้วนะครับ ตัวต่อไปจะเป็นวิธีการ ชุดนี้จะเป็นการปลูกใน ไข่นะครับเปลือกไข่ ก็จะได้ประมาณนี้ กะเพรานะครับนี่เป็นการเสียบกิ่งนะครับ อีกตัวนึงก็เป็นการชำแบบประเภทน้ำนี่แหละนะครับหลากหลายรูปแบบมากแล้วแต่เพื่อนๆจะมีวิธีการมีพื้นที่ในการจัดเก็บ ตัวขยายพันธุ์ของเราอย่างไรบ้าง เนาะวันนี้จะมาเจอในรูปแบบของง่ายๆเลยคือการชำลงในขวดแก้ว พลาสติก แบบนี้ ดูมีรากเรียบร้อยแล้ว อันนี้ผ่านไป5วันนะครับ5วันมีรากเร็วมากก็คือวิธีการนี้ ติดรากเร็วมากเลยเนาะมาเรามาเริ่มกันเลยนะครับสิ่งที่สำคัญในการที่จะต้องมีคือตัวนี้เป็นขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวแบบละเอียดนะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นแก้วหรือจะเป็นขวดน้ำก็ได้นะครับ ผมก็ใช้เป็นขวดแก้วเป็นแก้วพลาสติกก็กัน มันไม่เปลืองดีนะครับ ข้อดีของการชำขยายพันธุ์แบบนี้คือ เวลาเพื่อนจะนำไป ปลูกใช่ไหม ก็ เนี่ย เห็นไหม เทออกมาแบบนี้แล้วนำไปใส่กระถางได้เลยนะครับต้นกล้าของเรามันจะไม่โทรมแล้วก็รากมันก็จะไม่ขดด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยอันดับแรกนะครับ ทำการนำเป็นตัวนี้เป็นขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวแช่น้ำทิ้งไว้1คืนนะครับล้างสารทาให้เรียบร้อยนะ เอาขุยมะพร้าวของเราใส่ไปก่อนเลย ใส่แบบนี้ ขั้นตอนต่อไปเติมน้ำ เติมน้ำทำไมเติมน้ำให้ขุยมะพร้าวมันลงไปอยู่ข้างล่างก่อน ให้มีความแน่นๆนิดนึง แบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับทำการเจาะรูบริเวณก้น ไม่ใช่เจาะข้างล่างสุดนะ เจาะให้เหนือขึ้นมาหน่อยนิดนึงนะเพื่อให้เขามีพื้นที่ในการเก็บน้ำไว้ด้วย ไม่ต้องเจาะพี่ เจาะเพื่อระบายน้ำนะครับไม่ให้น้ำมันขังถ้าน้ำขังอาจจะเกิดอาการรากเน่าได้ เนาะ นี่ไหลออกมาแล้วจุกๆเลย มาขั้นตอนต่อไปเราจะไปตัดเอากิ่งพันธุ์ก็ได้นะครับ กิ่งพันธุ์จะใช้เป็นกิ่งพันธุ์ประเภทไหนก็ได้เนาะสามารถทำวิธีการนี้ได้หมดเลยผมก็จะใช้เป็นกิ่งของใบแมงลักแล้วกัน นี่ เพียงเท่านี้นะครับสามารถนำขยายพันธุ์ได้แล้วนะ ไปเราไปขยายพันธุ์กัน หลังจากที่เราได้กิ่งพันธุ์มาแล้วใช่ไหม กิ่งพันธุ์สามง่ามแบบนี้เราสามารถขยายพันธุ์ได้ถึง3กิ่งนะเพื่อนนะ จะให้ดูผมจะทำการตัดตรงนี้อันหนึ่ง ตัดตรงนี้อันหนึ่ง แล้วเอายอดนี้เสียบลงไปด้วย นะเพราะว่ามันมีใบที่มันเนี่ยมียอดมันแตกมาตรงนี้ เราตัดก่อน ตัดตรงนี้อันหนึ่ง ตรงนี้อันหนึ่ง เนี่ยได้3กิ่งเนี่ยนะ แต่ที่สำคัญนะครับส่วนปลายยอดสุด ตัดด้วย ตัดทำไมพี่ ตัดให้เขากระตุ้นการแตกยอดนะครับกระตุ้นการแตกใบ คือยอดเขาหายไง เราจะต้องมีการแตกยอดแตกใบก็เท่ากับการกระตุ้นให้มีการแตกรากนั่นเอง นะครับ เราสามารถเสียบ1ยอดต่อ1กิ่งต่อ1ยอดอีก1กระถางต่อ1ยอดก็ได้นะครับ หรือใครจะเสียบแบบหลายๆยอดก็ได้ ถ้ามันเสียบไม่เข้าใช่ไหมหาเป็นไม้มานำรูก่อน นำรู แบบนี้ เสียบลงไป เสียบลงไป แล้วก็ เสียบลงไป ต่อไปทำการรดน้ำนะครับรดน้ำเพื่อให้ขุยมะพร้าวเข้าไปกอดกับบริเวณ ปลายจุดที่เราเสียบลงไปนะ เนี่ยเพียงเท่านี้นะครับนี่เป็นวิธีการชำขั้นตอนแรกนะครับเป็นวิธีการชำแบบแรกที่เป็นวิธีการง่ายๆเนาะ นี่นะครับ อยากรู้วิธีการชำประเภทไหนสามารถคอมเมนต์มาสอบถามกันได้นะ อันนี้ชำไว้ได้ทำไว้เมื่อวานนะครับ ยังไม่มีการติดรากเลยเดี๋ยวมารอดูกันว่าจะใช้เวลาในกี่วันเนาะพอชุดนี้มีการแตกรากขึ้นมาผมก็จะมาทำคลิปให้ดูนะครับ เป็นวิธีการง่ายๆเนาะ ส่วนวิธีการนี้จะเป็นวิธีการของ การชำแบบ ปลูกไปในตัว เนี่ย ชำแล้วก็ปลูกไปในตัวเลยนะครับเพียงแค่ตัดยอดเท่านั้นเอง สังเกตว่าเขามีรากเมื่อไหร่ก็ทำการตัดยอดเลย ตัดยอดเพื่อให้เขาแตกออกมาใหม่ นี่นะ ส่วนวิธีการนี้อย่างที่ว่าแหละเราสามารถนำไปขยายพันธุ์ได้ง่ายนะครับเราสามารถถอดเทออกมาได้ทั้ง กระถางเลย นี่ ถอดนำไปปลูกได้เลยนะครับง่ายเนาะ วันนี้ก็มาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับหวังว่าที่นี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกในกลุ่มของพวกเราไม่มากก็น้อยนะครับถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับฝากกดแชร์ไปด้วย มาติดตามกันว่าวิธีการขยายพันธุ์ วิธีไหนที่จะมีการติดรากขึ้นมาเป็นวิธีตัวที่2เนาะ ชุดแรกมีการติดรากออกมาแล้ว อันนี้ก็มีรากแล้วนะ เหลือตัวนี้เหลือตัวไข่กับตัวนี้ยังไม่ออกราก เนาะมารอติดตามกันนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกันไว้นะครับผมยังมีวิธีการทำเกษตรอีกหลากหลายรูปแบบมากที่จะรอนำเสนอให้เพื่อนดูกันนะครับ อยากรู้เรื่องเกษตรเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามกันได้เนาะอยากรู้เรื่องวิธีการทำมะนาวให้ติดลูกไหม อยากรู้วิธีการเร่งดอกมะนาวไหม อยากรู้วิธีการตอน หรือว่าจะเป็นการปลูกผักชีปลูกผักต่างๆนะครับปลูกพริกแก้ปัญหาพริกเน่า พริกใบเหลือง ปลูกเคลปลูกมะนาวให้ลูกดกมะนาวให้จากไม่มีน้ำทำให้มีน้ำได้ หรือเป็นวิธีการปลูกต้นหอม ในกระบะในกระถางทำอย่างไรปลูกให้ต้นโตไวนะครับเจอกันใหม่ครับตรงนี้นะครับนี่ขอตัวลาไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ